สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมานั่งคุยกันแบบสบายๆเนาะในร้านปิดยาวนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายน แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่ 14 เมษายน จะแอบบอกไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้จริงๆวันที่ 14 เมษายนเนี่ยเป็นวันเกิดของผมนะครับ แล้วก็วันเกิดของผมเนี่ยผมจะซื้อรางวัลให้ตัวเอง ผมอยากจะได้จักรยานเสือหมอบสักคันนะครับผมนั่งศึกษาประมาณ 2-3 อาทิตย์มาแล้ว แล้วก็ผมก็คัดกรองมาว่าจักรยานอะไรที่อยู่ในใจของผมเนี่ยจนได้มาทั้งหมด 4 ตัวที่ผมจะมาบอกวันนี้นะว่า 4 ตัวมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นนะไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ศึกษารถคันนั้นแบบ deep detail นะครับผมแค่อ่านผ่านๆอะไรเฉยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพูดก่อนว่าใน 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมไปนั่งศึกษาเกี่ยวกับจักรยานเนี่ยเทรนด์ของปี 2021 หรือว่าใหม่ล่าสุดตอนเนี้ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การที่ผมอยากจะได้จักรยานสักคันหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็คือสนองตัณหาของตัวเอง 2 ก็คือผมอยากจะเรียนรู้เทคโนโลยีของทั้ง groupset แล้วก็ทั้งเฟรมนะครับผมการพัฒนาสูงสุดของแต่ละยี่ห้อเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจักรยานที่ผมอยากจะซื้อเนี่ยจะเป็นจักรยานที่สูงที่สุด ก็คือพูดง่ายๆคือระดับ World Tour เนี่ยเขาใช้ยังไงในการแข่งขันตอนเนี้ยสเปคยังไงผมอยากจะได้แบบนั้นเป๊ะๆเลย เพื่ออยากจะมาแบ่งเทคโนโลยีนะครับผมมาแบ่งปันประสบการณ์ในการปั่นที่ดีขึ้นเนี่ยมาให้กับทุกคนดูนะแต่ว่าพูดตรงๆนะครับผม set budget ไว้ในใจนะ ผมไม่เคยไปศึกษาแบบด้าน high-end ขนาดนี้นะครับผมก็ set budget ไว้ในใจก็ 2-3 แสนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เก็บตังค์ไว้อ่ะ2-3 แสนอยากจะดูมันจะขนาดไหนเชียวอะไรเงี้ยก็เลยลองศึกษา พอลองศึกษาเสร็จแล้วปุ๊บผมเพิ่งมารู้ว่าเงิน 2-3 แสนบาทในการซื้อจักรยาน high-end สักคันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ <laughs> ยังไม่พอครับ อย่างมากเต็มที่ก็ได้แค่เฟรมแล้วก็ชุดล้อแค่นั้นแหละยังไม่ได้ชุดกรุ๊ปชุดอะไรนะ แต่ผมอยากได้ที่มันเป็น complete ทั้งคันเลยอะในราคาเท่านี้แต่มันไม่มีครับไม่มีจริงๆนะก็เลยอกหักไปที่จริงแล้ววันที่ 14 วันพรุ่งเนี่ยผมตั้งใจแบบว่าวันนี้วันเกิดผมครับผมอยากทำคลิปตัดกล่องแกะออกมาเลยเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ยังซื้อไม่ได้นะครับผมก็ยังไม่พอยังไม่พร้อม แต่ว่า3 สัปดาห์ที่ผมผ่านมาเนี่ยผมไปได้อะไรบ้าง ผมรู้อะไรบ้าง ผมมีตั้งเกณฑ์อะไรไว้เนี่ยกว่าจะคัด 4 คันนี้มาได้นะครับผมก็จะตั้งเกณฑ์ไว้ว่าจักรยานในเทรนด์ปี 2021 เนี่ยควรจะเป็นยังไง1นะครับผมทำไมผมต้องใช้ตัวล่าสุดนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทรงจักรยานมันเปลี่ยน แล้วก็ยังไม่พอพวก ซื้อมาแพงอะพูดง่ายๆคือซื้อมาแพง ผมอยากจะขายต่อที่ ไม่ขาดทุนจนเจ็บตัวเยอะเกินไป แล้วก็มีคนอยากได้ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ล่าสุดในปีนี้นะครับผมงั้นเรามาดูกันนะว่าเทรนด์ที่ผมตามหาเนี่ยต้องเป็นอะไรนะครับผม ข้อหนึ่งเลยนะที่ผมบอกมานะก็คือที่มันอยู่ในรายการ World Tour นะ ผมอยากได้รถที่มันซ่อนสายทั้งหมดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือตรงแฮนด์เนี่ยมันต้อง clean ไม่มีสายออกมาสักเส้นเลย เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าด้าน aerodynamic จริง ๆ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็การร้อยสาย การสร้างรถ การประกอบรถขึ้นมาให้เนียบอย่างระดับโลกเนี่ยเขาทำกันยังไงนะ ผมก็อยากได้ไอ้ตัวเนี้ยมาศึกษาแล้วก็ชอบส่วนตัวด้วย มันดูสะอาดอะมันดูมันเป็นแบบ มันคือจักรยาน gen ใหม่นะครับที่ผมอยากได้ 2 นะครับคือต้องเป็นดิสเบรก หลายคนอาจจะ ไม่เห็นด้วยนะ ผมอยากจะทำ topic เกี่ยวกับตัวนี้มากเลย เพราะว่า มันหลายคนก็ทำไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยในบางครั้ง บางครั้งมันก็รู้สึกดีเหมือนกันที่เขาทำอย่างนั้นนะ ก็พูดได้ง่ายนะครับผมสำหรับผมเนี่ยไอตัวดิสเบรกอ่ะมันคือ new generation ของเสือหมอบทั่วโลกนะครับผม World Tour 85-90%ของนักแข่งระดับโลกทั้งหมดใช้ดิสเบรกหมดเลยนะครับ ตัว rim brake ก็ยังมีอยู่แต่ rim brake ได้ดีนะครับผมได้ดีที่มันจะได้น้ำหนักที่น้อยกว่านะครับผมมันจะได้เปรียบตรงนี้ แต่นอกนั้นนะครับผมดิสเบรก performance ทุกอย่างดีกว่าหมดนะครับผมไม่ว่าจะ ถนนเปียกนะครับผมเจอฝุ่นเจอโคลนอะไรเบรกมั่นใจอยู่กว่าจับได้อยู่กว่าขอบล้อไม่ย้วยไม่พังอะไรเงี้ยนะครับผมพวกดิสเบรกจะได้กว่า แต่บางครั้งเนี่ยคนก็จะ anti ผมไม่นั่งฟังคนอื่นนะคนก็จะ anti บอกว่าดิสเบรกเนี่ย การดูแลรักษายากนะแต่ผมบอกว่านะในฐานะการเป็นช่างนะผมว่าดิสเบรกเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากนะครับผมการดูแลรักษาไม่ยากเลย แทบไม่มีอะไรให้ทำเลยครับ พูดง่ายๆนะ รถยนต์ที่คุณขับอะ ระบบดิสเบรกคือระบบปิดเป็นไฮดรอลิกใช่ไหมครับ ก็คือมีปั๊มปั๊มน้ำมันใส่เข้าคาลิปเปอร์บีบอะไรประมาณนี้ คุณจะต้อง maintenance อะไรมันบ้าง หนึ่งนะครับผมก็แค่เปลี่ยนผ้าเบรก แล้วก็ดูแลรักษามันดีๆนะครับผมก็คือตอนเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเก็บคาลิปเปอร์เอาลูกสูบอะไรเข้าได้ดีอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ ไม่อะไรไม่รั่วไม่ซึมไม่เสียงดังนะครับไอ้บางค่ายก็บอกโอ้ดิสเบรกปั่นไปเสียงวับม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 ับนะครับทุกอย่างมัน maintenance ได้มันซ่อมได้ ถ้าคุณ maintenance รถดีๆนะครับตัวดิสเบรกไฮดรอลิกนะต้องบอกเป็นไฮดรอลิกนะเป็นรถแข่งอนาคตนะมันน่าใช้มากๆนะครับผมก็คือ requirement ของผมก็คือคันนี้ต้องเป็น disc brake only ด้วยนะครับผมต่อมานะครับผมสิ่งที่ผมสังเกตนะของปี 2021 เนี่ยเขาพัฒนาให้เฟรมเขาอะเป็น กว้างขึ้นอีกนิดนึง แต่เพิ่มความ aero ความ stiff นะ แต่ว่า tire clearance นะครับผมและช่องการใส่ยางเนี่ยสามารถใส่ได้มากขึ้น ก่อนหน้านี้นะ เต็มที่บ้านเราก็จะใส่ได้แค่ 700คูณ23 700คูณ25 ใช่ไหมครับ แต่ว่า ตอนเนี้ย พวกฝรั่งพวกยุโรปเนี่ยเขาชอบให้ยางมันสามารถใส่ได้ใหญ่ขึ้นสูงสุดถึง 32 35 ก็สามารถใส่ได้ เพราะว่าบ้านเราเพิ่งมาฮิตตัว 725 ไง แต่ว่าฝรั่งตอนนี้ไป 28 ละ ซึ่ง 700คูณ28 ไปใส่กับเฟรมเก่าๆ ก็ไม่ได้ก็ติดนะครับ ก็อันเนี้ยก็จะกลายเป็นเทรนด์ของปีนี้ไปก็คือคุณต้องสามารถใส่ล้อใหญ่กว่าเดิมได้ด้วย บางคนมีรีวิวเหมือนกันนะว่าตัว 728 ไม่ได้ทำให้รถช้าลงนะครับผมเทียบกับ 25 ผมก็เคยอ่านรีวิวไว้เหมือนกันนะครับผมว่า 728 ก็ดีเหมือนกัน ก็ใครเคยมีประสบการณ์แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมว่ายางใหญ่ขึ้นสามารถปั่นได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองเสือหมอบบ้านเราที่ผมขายอะไรต่างๆใส่ 28 ไม่ได้นะ ก็ยุคใหม่ 2021 สามารถใส่ได้แล้ว โอเค แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมสังเกตของเทรนด์ปี 2021 นะครับผมเขาเอารถจักรยาน 2 ประเภทมารวมกัน อันนี้เป็นอะไรที่ฮิตมากเลยทุกค่ายต้องทำตรงนี้ขึ้นมานะครับผมก็เมื่อก่อนพูดง่ายๆครับเราจะแบ่งแยกรถจักรยานเสือหมอบนะครับผมไม่รวมอย่างอื่นนะเอาแค่แบบหลักๆเนี่ยเราจะเรียกกันว่า all around กับ Aero นะครับผม all around ก็จะเป็นได้อีกหลายอย่างก็คือจะเป็น endurance ได้ด้วย จะเป็น lightweight นะครับจะเป็น climber bike เขาก็จะเป็นคล้ายๆตัวเดียวกัน ก็คือรถค่อนข้างปั่นสบายนะครับผมมันจะยาวกว่านิดนึง แล้วก็ทรงมันจะนั่งแบบปั่นสบายปั่นได้เป็นหลายๆร้อยกิโลนะ แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งใหญ่ๆที่เขาเรียกว่ารถ aerodynamic นะครับก็คือรถ aero รถใช้ความเร็วนะครับผมมันจะ เก็บลมแล้วก็เน้นความ aero เน้นความเร็วมากกว่านะครับก็ 2 อย่างเนี่ย สมัยเมื่อก่อนเขาก็จะแบ่งวันนี้ stage นี้นะวันนี้จะใช้รถคันนี้พรุ่งนี้จะเป็นอีกอันนึงก็ต้องเปลี่ยนรถไปเปลี่ยนรถมาใช่ไหมครับแต่ว่าผู้ผลิตของปี 2021 เนี่ยเป็นเทรนด์ออกมาใหม่ เขาทำเป็นรถรวมกันขึ้นมานะครับผมก็คือจะเป็นทรงเนี่ยแหละทรง endurance เนี่ยแต่ว่ามีความ aero อยู่ในตัวเยอะมากๆนะครับก็กลายเป็นแบบ 2 in 1 ขึ้นมา ก็กลายเป็นเทรนด์ใหม่ของปี 2021 นะครับผมซึ่ง4อย่างที่ผมดูวันเนี้ย ผมสนใจประเภทนี้ที่สุดก็คือประเภทใช้ได้ทั้งคู่ เพราะว่าหนึ่งนะครับผมอยู่เชียงใหม่เนาะ ผมก็อยากจะปั่นพื้นที่ที่มันมีแบบวงแหวนใช่ไหมครับวงแหวนรอบนอกผมก็ต้องการความ aero ของจักรยานด้วย แล้วก็ผมต้องการที่จะขึ้นเขาได้ด้วย ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะเหมาะกับผมมากกว่าถ้าผมจะใช้ประมาณเนี้ยก็คือแบบพวก lightweight bike แต่ว่ามีความ aero อยู่ในตัว โอเค งั้นเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่าว่า 4 รุ่นที่ผมอยากได้ใฝ่ฝันถึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเรื่อง product detail จะไม่ค่อยเน้นนะ แค่บอกว่ารุ่นเฉยๆมันคือรุ่นอะไรนะครับผมก็คืออย่างแรกลำดับที่ 4 ก็คือ Trek Emonda นะครับ SL9 ด้วยทำไมต้องเป็น SL9 SL9 คือสูงที่สุดในตอนนี้เทคโนโลยีใหม่ที่สุดนะครับผมเขาเปลี่ยนเนื้อคาร์บอนของเขาเนี่ย เป็น OCLV 800 นะครับ ก็คือเขาใช้หลายปีมากในการพัฒนาซีรีส์นี้ขึ้นมานะ ซึ่งทำให้แข็งแรงกว่าเดิม stiff กว่าเดิมถึง 30%แล้วก็เบาลงถึง 8%นะครับผม บ้านเราที่เห็นมีขายกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถไปซื้อได้เลยตอนนี้ก็จะมีตัว SL6 มานะ ที่มันได้ Ultegra ราคาเพียง 100,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลย SLR 9 ต้องสั่งนะ เพราะว่าต้องไซส์ด้วยสีอะไรด้วยนะครับ ผมก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนของ Trek เลยนะ ผมไม่ได้เป็นนะครับผมคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆครับว่ารถอะไรมันเจ๋งนะ ข้อดีของตัว Trek Emonda ตัว SL9 เนี่ยเขาเปลี่ยนกระโหลกมาเป็นใหม่นะครับผมจากที่เมื่อก่อนเนี่ย Trek เขาจะใช้สไตล์แบบเป็น Press Fit หมดเลยเป็น BB 90 แล้วก็ใช้ไปใช้มาคนก็แบบ บ่นนะครับผมเขาก็เลยกลับไปใช้ตัวเกลียว แต่ว่าไม่ใช่เป็นเกลียวแบบสมัยเก่าแล้วไม่ใช่ BSA แล้วมันเป็นเกลียวที่ใหญ่กว่าเดิมก็คือตัว T47 นะครับผมก็คือเป็นกระโหลกเกลียวนั่นแหละ แต่มันจะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้น มันจะทำให้ลูกปืนแข็งแรงขึ้น แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใช้อะแดปเตอร์นะครับผมซื้อ bottom bracket ที่มันถูกกับจานของคุณเนี่ย สามารถทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัว BB 30 ก็สามารถใส่กับโหลกนี้ได้นะครับผม กระโหลกของ SRAM นะครับชื่อว่าอะไรนะ GXP ก็สามารถใช้ได้ที่มันเป็น 24 22 หรือว่าจะใช้ 24 ของ Shimano ก็ได้นะครับผมหรือจะใช้ 29 ของ Dub ก็ได้ มันเป็นกระโหลกที่แบบว่า service ได้ง่ายเป็นเกลียวนะครับผมคุณสามารถทำเองได้ที่บ้านเลย แล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยงกับการเป็น press fit อะไรต่างๆนะครับผมแข็งแรงขึ้นดีขึ้น ก็เลยทำให้ตัวเนี่ย หนักขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่มีใครสนใจหรอกครับว่ามันหนักขึ้นก็คือมันแข็งแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวยางของตัว Emonda ตัวเนี้ยเขาบอกว่าใส่ได้สูงสุดที่ 700คูณ 28 C แต่จริงๆแล้วมันสามารถใส่ได้ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับผมแต่ว่าเขาเคลมไว้แค่นี้ตัว 28 นะครับ ตัว Trek Emonda เนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 6.9 กิโลนะครับผมในรุ่น eTap ASX นะ แล้วก็ได้มาพร้อมกับบน Charger Carbon Wheel ด้วย ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณแบบเตรียมไว้ 400,000 มีทอนนะครับผมทุกคันที่ผมบอกเนี่ยก็คือ 400,000 มีทอนเลยอ้าวผมมีตังค์แค่ครึ่งเดียว <laughs> ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อนะว่ามันมี option ให้เลือก ตอนท้ายนะครับผม อย่างที่ 3 นะครับผมตัวนี้ก็บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่ว่าผมเน้นคำว่า ปั่นสบายมากกว่านะครับผมก็คือตัว Cervelo Caledonia 5 นะครับ ก็มันพูดง่ายๆนะครับผมมันไม่ใช่ road bike จ๋านะ มันเป็นการผสมระหว่าง endurance bike กับ road racing bike ของตัวCervelo นะครับผม แต่ตัว มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับผมคือ Caledonia เฉยๆ แล้วก็มี Caledonia 5 นะครับผมก็จะเป็นตัว top series ของ Carbon Fiber ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับผม Seat Post ก็จะเป็นตัว D shape เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมเคยบอกก็คือตัว Cockpit ใช่ไหมครับ ตัว hand ที่ซ่อนสาย แต่ตัว Caledonia เนี่ยเขาเน้นในการปั่นสบายนะครับผมเป็นรถที่ ใส่ยางได้ใหญ่มากเลย maximum ถึง 34 มิลเลยนะครับผมก็คือ 734 นั่นแหละ แล้วก็มันเป็นรถที่ปั่นสนุกก็คือ คุณก็สามารถลุยกับมันได้ด้วยนะครับผมทางขรุขระทางนู่นทางนี่ทางลื่นนะครับผมที่ฝรั่งเขาชอบกันก็คือบางครั้งอ่ะถ้ามันหนาวแล้วอ่ะเป็น snow เป็นหิมะอะไรพวกเนี้ยคุณจะไม่สามารถปั่นจักรยานได้นะครับแต่ตัวเนี้ยเขาให้ยางมันใหญ่ขึ้น แล้วก็ เขาจะมีตัวแต่งสามารถใส่mudguard ใส่อะไรต่างๆได้นะครับผมแล้วก็ปั่นกันแบบว่าวันนี้ตื่นเช้ามาโอ้ยวันนี้อยากจะปั่นสัก100โล200โล อันเนี้ยคือคำตอบของรถที่ปั่นสบายอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 มีทอนเหมือนกันนะครับ หรือว่า 400,000 บวกลบนั่นแหละ แล้วก็จะได้มากับตัว SRAM นะครับผม SRAM eTap ASX นะ แล้วก็ได้ล้อ Zipp 303 นะครับผม หรือว่ามันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นออปชันที่น่าสนใจนะครับผม มันจะได้ล้อที่ได้จากล้อ Reserve Wheels นะครับ Reserve ก็จะเป็นล้อที่มีคุณภาพนะครับ ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Santa Cruz ก็คือเป็นคาร์บอนที่แบบแข็งแรงทนทานมากเลยที่เขาโดดบันไดอะไรกันนะครับผมที่มันไม่พังเนี่ยเขาก็มา collab กับตัว Cervelo แล้วก็ได้ล้อชุดนี้ออกมา ก็เป็นล้อที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผมทนทานตามสไตล์ Mountain แต่มาอยู่ใน road ยังไม่พอยังเป็น road ที่สามารถ Aero ได้ด้วยนะ ก็ทำให้Caledonia 5 ตัวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ ต่อมาคืออันดับ 2 นะครับผมอันดับ 2 ของผมเนี่ย <coughs> ก็คือตัว BMC Team Machine SLR 01 นะครับผมก็ BMC เนี่ยทุกอย่างของเขาเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยคำว่า Machine Machine หมดก็คือแบบมันเป็นเครื่องจักรมันเป็นเครื่องจักรนะครับผมก็จะมีตัว Time Machine นะครับก็จะมีตัวแข่งก็คือตัว Aero ของเขาเนี่ยชื่อว่าตัว Road Machine แล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาก็คือตัว Team Machine นะครับผมแต่ตัว Team Machine ตัวนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับผมตัว SLR 01 ปี 2021 เนี่ยถ้าถามผมว่าอยากได้ตัวไหนก็ต้องอยากได้ตัวเลขน้อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า Team Machine เนี่ย SLR มันก็จะมีตัว 1 ตัว 2 ใช่ไหม01 02 03 อะไรไปนะครับผม แล้วมันจะมีรหัสเข้ามาอีกนะครับผมคือ SLR 01 ก็คือเฟรมเดียวกันหมดเลย แต่ว่าคุณจะแต่งยังไงนะครับ ถ้าถามผมผมก็ต้องตอบว่า SLR 01 1 อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวท็อปของเขาเลย ตัว BMC Team Machine เนี่ยเขาบอกว่าตัวรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยเขาสามารถทำให้ได้ 6% faster นะครับผมเร็วขึ้น แล้วก็ 9% lighter โอ้โห แล้วก็ 20% stiffer ทำได้ยังไงเนาะให้แข็งแรงกว่าเดิมนะครับผมไปได้เร็วกว่าเดิมเบากว่าเดิม แต่ว่าแข็งแรงกว่าเดิมนะเขาเคลมน้ำหนักไว้อยู่ที่ 6.5 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับผมในรุ่นท็อปของเขานะอ่ะตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะครับผมก็บอกว่ามันเป็นเทรนด์ของตัวรถปีใหม่อยู่แล้วนะที่ชอบใส่ยางให้มันใหญ่ขึ้นนะ Maximum Tire Clearance นะครับผมได้ถึง 700คูณ32 นะครับผมแล้วก็ที่เด่นๆเลยนะที่ทำให้แบบ สนใจตัวนี้ขึ้นมาเลยก็คือ 1 ก็คือแฮนด์ของเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า ICS Carbon One Piece Cockpit นะครับผมก็คือเป็นชิ้นเดียวเลย เบาที่สุดนะครับผม แล้วก็ซ่อนสายหมดจดสำหรับตัวรุ่นท็อปอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยรถเนี่ยแถมขากระติกให้อีก 2 อันทำไมขากระติกมันถึงสำคัญมากเลยตัวเนี้ยก็คือตัวขากระติกของตัว BMC เนี่ยนะครับผมรุ่น Team Machine ตัว SLR01 เนี่ย มันยืมมาจากตัวรุ่นพี่ก่อนนะครับผมก็คือตัว Machine เขาจะทำให้ท่อของเขาเนี่ยบังลมไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็มีขากระติกที่บังลมมาด้วยพร้อมกันแล้วก็ใส่กระติกน้ำใช่ไหมครับเพราะว่าเขาคิดคล้ายๆบอกว่าเฮ้ยคุณซื้อรถดีละแบบว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่บางคนก็ไม่สนใจตัวขากระติกไงขากระติกก็ มาลดความแอโร่ได้เยอะเหมือนกัน BMC ก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเราแถมขากระติกเรามีที่ใส่ขากระติกที่ไม่เหมือนชาวบ้าน นะครับผมสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยก็ทำให้ตัวนี้มันน่าสนใจมากเลยนะครับผม ก็มาพูดถึงเรื่องราคานะครับผมตัวเนี่ยมันก็จะมากับ SRAM อีกแล้วนะครับผม SRAM ก็จะเป็นตัว ASX 12 Speed นี่แล้วเนาะ ราคาก็จะอยู่ที่เมืองนอกประมาณ 10,300 ปอนด์นะครับผมก็พูดง่ายๆโอ้โห 400,000 กว่า 400,000 กลางๆเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งจาก BMC นะครับผมโอเคครับสุดท้ายรถที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับผมมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงวงการของปี 2021 มากเลยเพราะว่าอยู่ๆเขาก็ออกมารุ่นนี้ Specialized Tarmac SL7 นะครับผมก็คือจะเป็น S-Work นะ พูดง่ายครับผมก็คือ Specialized เนี่ยก็คือ ยกตัวอย่างนะมันมีคนถามผมใน Comment คราวที่แล้วที่ผมบอกว่าอ้าวทำไมนี่เป็น Specialized ทำไมยังไม่ใช่ S-Works นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลย คุณซื้อเบนซ์นะครับผมแล้วก็เบนซ์คันนั้นที่แต่งตัวท็อปที่สุดอะแบบชุดแต่ง skirt เครื่องทำใหม่อะไรหมดเลยเป็น fine product ที่สุดทำดีที่สุดก็คือตัว AMG ใช่ไหมครับผมก็เหมือนกับตัวSpecialized ตัวนี้เหมือนกัน SL7 เนี่ยมันมีตั้งแต่ตัว Specialized SL7 ก็จะมีตัวถูกลงมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าเขาจะไม่เขียนคำว่า S-Works S-Works ก็คือตัวท็อปที่สุดของเขาใน range ของตัวนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือตัว S-Works Tarmac SL7 ตัวนี้แหละครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยคือเริ่มต้นเลยเริ่มต้นทำให้คนผมมาสนใจของรถประเภทนี้เลยนะครับผมเขาเอารถ 2 อย่างก็คือ Lightweight Climber กับ Aero Bike อย่างตัว Venge เนี่ยเข้ามารวมกันนะครับผมแล้วก็มันสวยสวยมาก ๆ เลยนะครับผมเป็น New Design ทั้งหมดเลยเริ่มใหม่หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น tube ต่างๆ Head Angle Chain Stay Angle Drop Chain Stay นะครับผมก็เป็นการดีไซน์ใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ว่านะครับผมยางมันใส่ได้ใหญ่ขึ้น ก็ maximum clearance tires อยู่ที่ 700คูณ32 นะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักที่เขาบอกว่าเบาเบามาก ๆ เลยนะครับผมแล้วก็มีความ stiff สูง มีความ aero สูงมากนะครับ เขาบอกว่าเกือบเท่าของตัว Venge นะครับผมตัว Aero ของเขาอะที่ทำมาในตลาดนะครับผม แล้วก็ cockpit สวยมาก เก็บสายได้เนียนกริบเลยนะครับผมก็ตัว Specialized Tarmac SL7 เนี่ย ตัวท็อปของเขาเนี่ยน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ 7 กิโลกรัมที่มากับสเปคตัว SRAM eTap นะครับ แล้วก็ตัวเบากว่านี้นะครับผมเบาที่สุดของตัว S-Works ตัวนี้ก็คือ 6.7 กิโลนะครับผมที่มากับตัว Dura-Ace Di2 นะครับผมก็ไม่น่าเชื่อนะ เอาพูดง่ายๆนะครับผมเรามาคิดกันนะ Di2 มันมีสายเกะกะนะครับผมมีทั้งสายมีทั้ง Control Box Junction Box ต่างๆนะครับผมเก็บแบตเตอรี่อะไรต่างๆมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้เบากว่า SRAM eTap ที่ไม่มีสายอะไรเลย แค่มีกดปุ่มส่งสัญญาณมาที่ตัว front derailleur กับ rear derailleur แต่ว่าสองอย่างเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ติดอยู่นะครับผมก็ทำให้อันนั้นนะมันเป็นน้ำหนักของแต่ละชิ้นไปนะครับผมก็ตัว Dura Ace ก็เลยทำได้เบากว่า แต่ว่าราคาเท่ากัน แล้วแต่คุณชอบสายไหนนะครับผมชอบแบบไหนมากกว่านะครับก็ตัวนี้นะครับผมตัว S-Works Tarmac SL7 เนี่ยราคาอยู่ที่ 10,000 กับ 5,000 ปอนด์นะครับผม 400,000 กว่าบาทนะครับพูดง่ายๆคือ 400,000 กลางๆอ่ะ ออกรถ eco ป้ายแดงได้นะครับอย่างออกรถ eco ยังสามารถผ่อนยังสามารถดาวได้แต่ว่าจักรยานยังผ่อนไม่ได้นะครับถ้าเป็นตัวปีใหม่นะก็คนซื้อนี่คือแบบสุดๆอ่ะคุณ ใจมาก <laughs> หรือว่าถ้าใครอยากจะได้แค่ตัว S-Works Frame เฉยๆนะครับผมคุณมีรถดีอยู่แล้วนะคุณก็สามารถซื้อง่ายๆนะครับผมในราคาเพียง 3,750 ปอนด์นะครับอันนี้ดูมาจากต่างประเทศนะก็ประมาณแบบ 200,000 นะตัวเฟรมเฉยๆนะครับผมก็ไม่รู้นะราคาในไทยเท่าไหร่นะครับผมพยายามหาแล้วมันราคามันกระโดดกันนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ได้ S-Works Tarmac SL7 นะครับผมคุณก็สามารถไปหาตัวรุ่น ต่ำกว่านี้ได้นะครับผม SL7 ออกมาหลายอย่างมากนะครับผมก็จะมีตัวแบบ Specialized ที่กล่าวมาก่อนนะครับผมก็จะมีตัว มีหลายตัวให้คุณเลือกองศาเดียวกันวัสดุต่างกันน้ำหนักต่างกันนะครับผมแต่ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นที่มันมาใหม่สำหรับปีนี้นะครับโอเคครับก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับผมว่ามันมีจักรยาน4คันเนี่ยที่ผมอยากได้กำลังคิดกำลังชั่งใจอยู่เก็บเงินเก็บทองเพื่อจะไปถอยเธอมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็บอกไว้ก่อนนะว่าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอวยไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ชอบอ่ะมันชอบในรูปลักษณ์แบบนี้จริงๆนะครับผมมันมีอีกหลายตัวนะที่ทำออกมาเป็นดิสเบรกแล้วก็เก็บสายทั้งหมดนะครับที่ไม่ได้พูดถึงนะก็คือมีอะไร Bianchi ก็ออกมานะครับผม Wheeler ก็ออกมาเป็นสไตล์นี้เหมือนกันนะแล้วก็ ตัวนี้ก็สวยตัวอะไรนะตัว Scott อ่ะรุ่น Addict ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมก็ ยังไม่มีโอกาสศึกษาลึกกว่านี้แต่ผมก็ใช้เวลาสักพักแล้วผมก็คัดมาแล้วว่า4ตัวเนี้ยผมอยากได้ตัวไหนก็ได้นะครับผมก็โอเคครับก็มาเล่าเพอร์เจอร์ให้ฟังเฉยๆว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับผมในปี 2021 ตอนนี้นะครับผมสำหรับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ได้รอดูโอกาสรอดูเงินในกระเป๋าตังค์อีกทีหนึ่งว่าพร้อมเมื่อไหร่นะครับผมแต่พร้อมเมื่อไหร่ผมจัดแน่เพราะว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าที่ระดับโลกเขาปั่นกันในชั่วโมงเนี่ยในตอนเนี่ยของปีเนี่ยที่มันแบบล่าสุดเลยเนี่ยเขารู้สึกกันยังไงอย่างเงี้ยนะครับผมขัน <laughs> โอเคครับลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็เชิญกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระอะไรเกี่ยวกับอะไรอัปเดตจักรยานใหม่วิธีการซ่อมนะครับผมของดีราคาประหยัดอะไรต่างๆเนี่ยปาล์มไบค์ก็จะพยายามหามาให้ตลอดนะครับผมและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ